ลิลลี่ ภัณฑิลาเจอแซวสนั่น หลังเผยชุดไปกินน้ำเงี้ยว แซบจนแฟนๆแห่เรียกสามีให้มาดูกันเลยทีเดียวสำหรับนักแสดงสาว ลิลลี่ ภัณฑิลา ภรรยาของนักร้อง นักแสดงหนุ่ม ชินชินวุฒิอินทรคูสิน หลังแต่งตัวไปกินน้ำเงี้ยวกับเพื่อนๆ เพราะมาในชุดสายเดี่ยวแหวกหลังที่เผยให้เห็นแผ่นหลังขาวเนียนจนเพื่อนต้องแซวเลยว่า แม่เกินคาดไปหน่อยอะแม่พี่ชินเห็นหรือยังเจอเลยจะฟ้องพ่อ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า รอ react พี่ชิน หลังเห็นคลิปนี้ พิกัดหลังหน่อยค่ะคือหลังสวยมาก ฟ้องลุงชินแน่ สวยมากค่ะ งานนี้ก็ทำแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แซวรัวๆเลยว่า รอดูแล้วว่าถ้าพี่ชินเห็นจะเป็นยังไงแม้เอาเป็นว่าแฟนๆก็รอดูได้เลยว่าถ้าคุณสามีเห็นชุดนี้แล้ว จะมี react หรือคอมเมนต์ยังไงบ้างกับชุดนี้ ส่วนแฟนๆคนไหนที่อยากชมคลิปความแซ่บแบบเต็มๆ ก็สามารถไปติดตาม และรับชมผ่านทางช่อง TikTok ลิลลี่ ภัณฑิลาหรือ Instagram ลิลลี่ ภัณฑิลากันได้เลย เพราะมักจะมีภาพความน่ารักสดใส รวมถึงคอนเทนต์น่ารักน่ารักออกมาให้ติดตามกันตลอดอยู่แล้ว ใครที่ชื่นชอบและอยากติดตามก็สามารถไปติดตามกันได้เลยรับรองว่ามีแต่ความบันเทิงมาให้ติดตามกันแน่นอน